ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวรถ Yamaha YZF-R15 รุ่นใหม่กันอีกครั้งแต่ก่อนจะไปฟังกันยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ให้กับพวกเราด้วยส่วนข้อมูลเกี่ยวกับ Yamaha YZF-R15 รุ่นใหม่ที่เราจะนำเสนอในครั้งนี้หลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับว่ามันมีแนวโน้มจะถูกปรับโฉมไปในทิศทางใดบ้างโดยสำหรับข้อมูลหลักๆที่เราจะทำการเปรียบเทียบนะครับก็จะเป็นเรื่องของชุดแฟริงภายนอกที่เราได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วว่าในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้คนพบเห็นว่าทาง Yamaha กำลังซุ่มทดสอบโฉมใหม่ของมันอยู่ทั้งในประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศอินโดนีเซียและสิ่งที่เราสามารถยืนยันได้ค่อนข้างชัดเจนจากชุดภาพ spy shot ที่ว่าก็คือการที่ตัว Yamaha YZF-R15 รุ่นใหม่จะต้องได้รับการปรับโฉมชุดแฟริงให้มีดีไซน์ที่เหมือนกันกับพี่รองคันใหม่ล่าสุดอย่าง Yamaha YZF R7 ไม่ว่าจะเป็นชุดแฟริงข้างที่ถูกปรับให้มีความโค้งมนมากกว่าเดิมชุดแฟริงหน้าที่ถูกปรับรูปทรงตำแหน่งไฟหน้าใหม่จากแบบเดิมที่เป็นแบบหลอดคู่ LED ซ้ายขวาให้เหลือแค่เพียงชุดไฟแบบโปรเจคเตอร์โคมเดี่ยวติดตั้งเอาไว้ที่ช่องดักลมตรงกลางซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะยังคงเป็นแค่เพียงช่องธรรมดาธรรมดาเท่านั้นไม่ได้เป็นปากท่อ ram air เหมือนกับ YZF R6 หรือว่า YZF R1 แต่อย่างใดส่วนตำแหน่งของไฟคู่หน้าเดิมก็จะถูกปรับใหม่ให้เป็นแถบไฟ LED ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่ทั้งนี้ก็น่าจะช่วยให้ตัวรถดูมีความปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นส่วนไฟเลี้ยวก็ดูเหมือนว่าจะยังคงเป็นหลอดไส้เช่นเดิมทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังและแฟริงท้ายกับไฟท้ายก็น่าจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากตอนนี้ก็ถือว่าดูดีอยู่แล้วอย่างไรก็ดีจากชุดภาพ spy shot ที่เราได้เห็นมานะครับก็จะทำให้เราได้เห็นดีไซน์ท่อไอเสียของตัว R15 รุ่นใหม่ด้วยว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยโดยแต่เดิมตัวท่อไอเสียของมันก็จะยังคงมีเส้นสายที่ค่อนข้างจะแข็งและเป็นเหลี่ยมเป็นสันอยู่แต่ในตัว R15 รุ่นใหม่ดูเหมือนว่าจะถูกปรับเส้นสายให้ดูมีความโค้งมนมากยิ่งขึ้นเหมือนกับตัวแฟริงทางด้านหน้าที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้และหากมองโดยผิวเผินดีไซน์ท่อไอเสียที่ว่าก็มีความเหมือนกับตัว Yamaha Exciter 155 รุ่นใหม่เช่นกันและในส่วนของแผงคอบนก็ดูเหมือนว่าจะมีการปรับดีไซน์ใหม่เล็กน้อยโดยจะทำให้มันดูมีความเรียบร้อยมากขึ้นไม่ได้ดูเหลี่ยมจัดเหมือนกับของตัว R15 รุ่นปัจจุบันและตำแหน่งแฮนด์จับโช้คก็จะยังคงเป็นแบบจับไว้ใต้แผงคอเช่นเดิมรวมถึงความสูงของแฮนด์บาร์ก็จะยังคงเท่าเดิมทำให้ตัวรถ YZF R15 รุ่นใหม่ก็จะยังคงมีท่านั่งที่สปอร์ตจ๋าจัดๆไม่แพ้ R15 รุ่นปัจจุบันอยู่ดีนอกจากนี้ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดจึงทำให้ทาง Yamaha เลือกที่จะตัดสินใจ เปลี่ยนรูปทรงของฐานพักเท้าคู่หลังของผู้ซ้อนใหม่ให้มีหน้าตาเหมือนกับของ Yamaha YZF R3 รุ่นปัจจุบันโดยอาจจะเป็นเหตุผลในเรื่องของความแข็งแรงก็ได้ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปส่วนระบบการสะเทือนหน้าหลังของมันมีแนวโน้มและความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะยังคงเป็นระบบการสะเทือนชุดเดิมกับของ YZF R15 รุ่นปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับทางด้านหน้าขนาดแกน 37 มิลลิเมตรและโช้คต้นเดี่ยวทางด้านหลังที่สามารถปรับ preload ได้อย่างเดียวทำงานร่วมกับตัวกระเดื่องทดแรงแล้วก็ swing arm แบบปีกนกคว่ำเต็มที่เราก็คาดว่าทาง Yamaha จะมีการปรับเซตระบบกันสะเทือนภายในใหม่เพื่อให้มันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมก็เท่านั้นและระบบเบรกเองก็น่าเสียดายนะครับที่ทางด้านหน้าก็จะยังคงเป็นแบบดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount แบบ2 pot เช่นเดิมไม่ได้มีการปรับไปใช้ชุดปั๊ม radial mount 4 pot แต่อย่างใดและเท่าที่ทราบมาก็ดูเหมือนว่าจะยังคงไม่มีระบบ ABS มาให้เหมือนเดิมอีกด้วยส่วนเครื่องยนต์ของมันก็ค่อนข้างแน่นอนนะครับว่าจะยังคงเป็นบล็อกสูบเดียว single overhead camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำที่พ่วงระบบวาล์วแปรผันแบบ VVA มาให้โดยจะยังคงส่งกำลังด้วยชุดเกียร์6 สปีดอัตราทดเท่าเดิมตัดต่อกำลังด้วยชุดคลัตช์เปียกซ้อนกันหลายแผ่นและมีกลไก slipper clutch มาให้เช่นเดิมแต่ด้วยลักษณะท่อไอเสียที่ถูกปรับเปลี่ยนไปอย่างที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้จึงทำให้เรามองว่าทาง Yamaha อาจจะมีการปรับปรุงไส้ในใหม่ของมันเล็กน้อยยกตัวอย่างเช่นการปรับแต่งองศาการทำงานของตัว camshaft ใหม่ปรับแก้ชิ้นส่วนภายในอีกเล็กน้อยแล้วก็ปรับปรุงระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงปรับปรุงไส้ในของระบบบำบัดไอเสียใหม่เพื่อให้มันปล่อยมลพิษออกมาใสสะอาดยิ่งขึ้นซึ่งนั่นจะทำให้ตัวเลขพละกำลังสูงสุดทั้งแรงม้าแล้วก็แรงบิดมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเช่นกันซึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องรอกันนานนักก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพบเห็นว่าทาง Yamaha ได้เริ่มทดสอบรถมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาในแบบ prototype บนทางสาธารณะรถมอเตอร์ไซค์โมเดลนั้นๆก็มักจะถูกเผยโฉมในทันทีหลังจากนั้นไม่นานนักราวๆ 3-4 เดือนให้หลังหรือว่าง่ายก็คือเราอาจจะได้เห็นตัวรถ Yamaha YZF R15 รุ่นใหม่ภายในสิ้นปีนี้กันเลยแต่จะเป็นการเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียก่อนแล้วค่อยเข้ามาในประเทศไทยของเราภายในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันหรือไม่เราก็ยังไม่มีข้อมูลที่สามารถให้คำตอบกับเพื่อนๆได้เลยนะครับในตอนนี้แต่ก่อนจากกันไปนอกจากการกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ก็อย่าลืมไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ